ประเด็นที่ทำให้ รถไฟฟ้าถูกหรือแพงเนี่ยมันอยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่มันโหแปลกประหลาดก็เป็นแบตเตอรี่แบบเดียวที่เราใช้ในมือถือนั่นเองคือลิเธียมไอออนนะ ซึ่งประสบการณ์การใช้มือถือของเราทุกคนก็เหมือนกันหมดก็คือซื้อมาแรกๆเนี่ยโอ้สองวันชาร์จทีนะใช้ไปสักปีหนึ่งก็ต้องชาร์จทุกวันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็อาจจะต้องชาร์จวันละสองรอบนะเพราะแบตเตอรี่ยังไงก็ต้องเสื่อมนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าแบตมือถือมันก็ราคาหนึ่งนะแต่ว่าแบตที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยโอ้โห มันลูกละเป็นแสนนะครับอย่างที่เราเห็นในข่าวไป ขูดไปอะไรหรือโดนหนูกัดเนี่ยโอ้โหค่าเปลี่ยนเนี่ยซื้อรถใหม่ได้เลยนะครับคนก็เลยกังวลว่าถ้าซื้อรถไฟฟ้าแล้วแบตมันเสื่อมเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะคือถ้าแบตเสื่อมใช้ไม่ได้เนี่ยต้องทิ้งอย่างเดียวเลยนะไปขายก็ไม่มีใครเอานะเป็นที่มาของข่าวแบบนี้นะเขาบอกว่ารถ EV เนี่ย ถูกทิ้งเป็นซากในหลายประเทศเพราะอะไรเพราะว่าพอแบตมันเสื่อมใช้ไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนก็ลำบากนะฮะ อืม ก็เลยเรียกว่าราคามันก็แพงสุดท้ายก็ต้องเอามาทิ้งนะนี่คือเป็นเป็นเป็นเหมือนคำเตือนนะว่าใครจะใช้รถ EV เนี่ย สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับรถของคุณสุดท้ายแล้วนะเอาไปทิ้งไปกลายเป็นซากนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสุสานรถ EV ในประเทศฝรั่งเศสนะครับอ่าโหจอดกันเป็นตับเลยนะนึกว่าทำเป็น ซี จี นะฮะนี่ไม่ใช่นี่รถแต่ละคันนะไม่ใช่ภาพ อันนี้เหมือนกันโอ้โหนี่เรียกว่าต้นไม้ขึ้นกันเลยนะครับเป็นสุสาน รถ EV อันนี้เขาบอกที่ฝรั่งเศสเหมือนกันนะโอ้โห นี่คืออนาคตของรถ EV นะที่เขาบอกใครสนใจในระวังให้ดี ท้ายแล้วนี่นะคือเขาบอกว่าคนจะรักโลกเนี่ยไปใช้รถ EV และสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้กลายเป็นขยะนะอิเล็กทรอนิกส์นะ กลายเป็นว่านี่คือการรักโลกนะ ทำให้ เรียกว่าสร้างมลภาวะหรือเปล่า นอกจากรถยนต์แล้วก็มีนี่อีกมอเตอร์ไซค์นะครับโอ้โหวางเป็นตับเลย นี่ก็ไม่ใช่ ซี จี นะนี่มอเตอร์ไซค์จริงๆครับนี่บอกในเมืองจีนก็เนี่ยโอ้โหเป็นไงล่ะ สนับสนุนกันจังนะรถไฟฟ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอามาทิ้งกันแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยภาพเหล่านี้ เราจะได้เห็นกันบ่อยนะพอบอกเนี่ยใช้แล้วต่อไปเนี่ยกลายเป็นสุสานครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละภาพเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ อย่างอันแรกที่ว่ารถที่จอดกันเยอะในฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นภาพจริงนะ อันนี้เป็นการลานที่เอามาจอดเอาไว้เนี่ยอยู่ในย่านชนบทของฝรั่งเศส ซึ่งการจัดตรวจตรวจสอบโดย PolitiFact และ Full Fact Fact Checker ในต่างประเทศ เขาบอกเนี่ยไม่ใช่สุสานรถยนต์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกทิ้งเพราะแบตมันเสื่อมสภาพด้วย รถยนต์เหล่านี้เป็นรถของบริษัท Autolib ซึ่งเป็นบริษัทเช่ารถยนต์ฝรั่งเศสซึ่งปิดกิจการไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะก็คือนานแล้วอ่ะห้าปีที่แล้วนะ เออ ซึ่งการปิดกิจการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับรถเลยนะฮะเพราะว่าตอนแรกเขาได้สัมปทานจากหน่วยงานภาครัฐในฝรั่งเศสให้มาทำกิจการรถเช่านะแต่ตอนหลังเนี่ยก็ยกยกเลิกสัมปทานไปเพราะว่าบริษัทมีหนี้สินนั่นเองนะ ก็เลยเรียกว่าต้องเอารถเนี่ย มาจอดไว้เพื่อ เตรียมขายเป็นอะไหล่ออกไปนะครับอย่างที่ข่าวบอก รถรถเหล่านี้ waiting for a second life ก็คือเตรียมเอาแบตเตอรี่หรืออะไรอะไรไปขายต่อคือ แบตรถยนต์ที่เสื่อมเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารถใช้ไม่ได้นะครับก็เหมือนแบตมือถือเราอาจจะต้องชาร์จบ่อยขึ้น แบตรถก็คือเราอาจจะชาร์จครั้งหนึ่งอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าเดิมแต่มันก็ยังไปได้อยู่ ส่วนถ้าเป็นสุสานจริงๆเนี่ย เขาก็รับซื้อนะครับแบตเหล่านี้เขาก็เอาไปใช้เก็บ พวก ไฟจากโซลาร์เซลล์ ก็ยังทำงานได้อยู่ไม่ได้ทิ้งเลยทีเดียวนะ ต่อมาครับอันนี้อย่างที่บอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสุสานในฝรั่งเศสเนี่ยอย่าเถียงเลยนะนี่มีภาพเต็มไปหมดเลยนะซึ่งทาง Reuters Fact Check นะเขาก็ไปตรวจสอบ เขาพบว่านี่ไม่ใช่สุสานรถยนต์ในฝรั่งเศสนะครับ สิ่งที่เขาใช้สังเกตก็คือป้ายทะเบียนรถยนต์นั่นเองนะ ด้านล่างขวานะถ้า คุณผู้ชมคุณโยเห็นจะเห็นไหมนะเป็นสีน้ำเงินนะคือถ้าเป็นรถฝรั่งเศสเนี่ยป้ายทะเบียนก็เป็นสีขาวนะ
ใช่
แต่ของจีนเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะอ่านี่คือชัดเจนเลยว่านี่เป็นรถไม่ใช่สุสานรถยนต์ในฝรั่งเศส
อืม อืม
แต่เป็นสุสานในจีนหรือเปล่าอ่า อันนี้อีกเจ้าหนึ่งครับ Restory Fact Checker อีกเจ้าหนึ่งเขาก็ไป ดูภาพว่าที่นี่คือที่ไหนปรากฏว่าที่นี่คือเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงนะครับ ภาพนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะฮะซึ่งรถทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่รถของคนทั่วไปมาทิ้งนะเป็นของบริษัทเช่ารถยนต์อีกเช่นกันชื่อว่า Micro City นะครับ อืม ซึ่งทาง ยู เอส เอ Today เนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์นะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยที่เอามาทิ้งเนี่ย แบตมันเสื่อมหรืออะไรนะฮะซึ่งทางอดีตผู้จัดการแบรนด์ของ Micro City เนี่ย เขาบอกรถทั้ง สามพัน คันเนี่ยมีทั้งรถที่ ยอมรับว่าบางรถบางคันก็มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ก็ยังขับได้อยู่นะครับ ที่เอามาทิ้งเนี่ยไม่ใช่ว่ามันรถมันขับไม่ได้นะแต่เพราะว่ารถเหล่านี้เป็นรถ EV Generation แรกก็คือ รุ่นรุ่นแรกๆอย่างที่บอกแบตมันแพงเขาก็แบตเขาลูกไม่ใหญ่มากก็ขับได้ประมาณร้อย สองร้อยซึ่งพอมีมีรุ่นใหม่มาขับได้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอย่างในปัจจุบันเนี่ยในรถเหล่านี้มันก็ไม่ make sense ที่จะใช้ต่อแล้วก็เลยต้องเอามา เรียกว่าจำหน่ายออกไปขายเป็นอะไหล่นั่นเองไม่ได้หมายความว่ามันใช้ไม่ได้แต่อย่างใด ส่วนอันนึงอันนี้ที่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า ที่มาจอดกันเยอะๆเนี่ยทาง Snoop นะ Fact Checker อีกเจ้าหนึ่งเขาก็ไปดูปรากฏว่านี่ไม่ใช่รถของ อ่าผู้บริโภคทั่วไปนะนี่เพจเนี่ยเป็นแอปนะเป็นแอปรถเช่าเหมือนกันนะครับชื่อว่าเหมยตัวนะครับอ่าเป็นบริษัทอ่าเช่ารถยนต์เขาไปซื้อกิจการของบริษัทโมบายมาเพื่อมาแข่งกับทาง อีกเจ้าหนึ่งชื่อว่า Ofo ซึ่งได้ อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบาสนับสนุนคือมาแย่งกันนะเป็น ในธุรกิจ bike sharing ก็คือแชร์จักรยานกันแต่ปรากฏว่า ทั้งสองสองเจ้าเนี่ย ทาง เหมยตัวเนี่ยมาเริ่มในปี สองพันสิบแปด แต่ปีเดียวกันนั้นเองก็เรียกว่าลดขนาดกิจการลงเพราะว่าขาดทุนครับเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้นะคือมาแข่งกันเนี่ยเรียกว่า ปริมาณผลิตรถเนี่ยมันเยอะกว่าความต้องการเพราะคนเขาไม่ค่อยใช้และบางทีเนี่ยหลายคันก็หายหรือว่าถูกขโมยไปก็มีนะ ก็เลยเรียกว่า สุดท้ายก็ต้องเอามา เรียกว่าจำหน่ายออกนะไม่ได้ใช้ต่อนั่นเองคือทั้งหมดเนี่ย ที่เอามาสามภาพเนี่ยก็คือไม่ใช่รถที่คนทั่วไปมาทิ้งนะ เป็นเรื่องของกิจการรถเช่าที่เขาปิดกิจการไปนะครับอ่าเรื่องต้องบอกว่าเรื่องแบตตกรุ่นเนี่ยมีจริงนะตอนนี้เรื่องการพัฒนาของแบตรถยนต์เนี่ยมันมี พัฒนาไปเรื่อยๆนะราคาถูกลงระยะทางไกลขึ้นนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราซื้อวันนี้แล้วมันจะใช้ไม่ได้นะแบตมันแบตแบตรถยนต์มันไม่เหมือนแบตมือถือนะคือเขาคุณภาพของเขาดีกว่า บางทีใช้ไปหลายปีความเสื่อมเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะต่อให้มันเสื่อมก็ยังขับได้นะมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะคือถ้าเราซื้อมาใช้ใน กรุงเทพเนี่ยอ่ามันอาจจะชาร์จบ่อยขึ้นนะหมดเร็วขึ้นแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ได้หมายความว่าพอมันเสื่อมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเลิกใช้ก็ไม่เกี่ยวเช่นเดียวกันนะดังนั้นที่เขาอ้างมาทั้งหมดเนี่ยอ่าบอกว่ารถเอา EV ซื้อมาใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทิ้งเพราะแบตเสื่อมอันนี้ไม่จริงนะภาพที่เอามาแชร์เนี่ยเป็นธุรกิจรถเช่าที่เขาประสบปัญหาเลิกกิจการไปเท่านั้นเองครับ